พบน้ำในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ HAT-P ยี่สิบหก บี นาซาได้ค้นพบน้ำในบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบที่อยู่ห่างจากโลกประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ปีแสง บรรยากาศของดาวเคราะห์คล้ายเนปจูน HAT-P ยี่สิบหก บี ดวงเนี้ยเกิดมาจากฮีเลียมและก็ไฮโดรเจนเกือบทั้งหมด นาซาได้ตรวจพบน้ำในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ดวงนี้ แต่ระบุว่ามันไม่ใช่โลกแห่งน้ำ HAT-P ยี่สิบหก บี โคจรรอบดาวฤกษ์ที่อยู่ห่างออกไปอย่างน้อย สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ปีแสง เมื่อดาวเคราะห์ดวงนี้โคจรผ่านด้านหน้าของดาวฤกษ์ นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้กล้องโทรทรรศน์ส่องดูแสงดาวผ่านชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์เพื่อวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของชั้นบรรยากาศได้นาซากล่าวว่าการค้นพบเนี้ยแสดงให้เห็นว่าบรรยากาศของดาวเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะของเรามีความหลากหลายจนน่าตกใจ